OpenAI ได้เพิ่มมาตรการป้องกันในแอป Sora หลังเกิดปัญหาปลอมแปลงใบหน้าคนดัง นักแสดงชื่อดังอย่างไบรอันแคนสตันนะคะได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับ Sora ว่าผู้ใช้ค่ะสามารถสร้าง deepfake ที่มีลักษณะของเขา โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต รวมทั้งครอบครัวของโรบินวิลเลียม จอร์จคาร์ลิน แล้วก็มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ก็ได้ร้องเรียนประเด็นนี้เช่นกันค่ะ เพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะทาง OpenAI จึงได้ยกระดับการควบคุมการสร้างเสียง และก็รูปลักษณ์โดยที่ไม่ได้รับความยินยอมจากต้นแบบ ศิลปิน นักแสดง และก็บุคคลทั่วไป ควรมีสิทธิ์ในการกำหนดว่า จะอนุญาตให้นำรูปลักษณ์ไปใช้สร้างวิดีโอด้วย Sora หรือไม่ ซึ่งทาง OpenAI ค่ะจะต้องตอบรับอย่างรวดเร็ว เมื่อมีกรณีร้องเรียนแบบนี้เกิดขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ทาง OpenAI ก็ได้ปรับปรุงเงื่อนไขการใช้งานแอป Sora ตามคำร้องเรียนจากครอบครัวของมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์และก็เผยว่าจะยกระดับการป้องกันสำหรับบุคคลในประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ หากมีตัวแทนที่ได้รับการอนุญาต หรือเจ้าของมรดกที่ร้องขอไม่ให้ใช้รูปลักษณ์สำหรับการ generate ใน Sora นะคะ ซึ่งทางแอป Sora ค่ะเป็นแอปสร้างวิดีโอของ OpenAI เปิดให้ดาวน์โหลดตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ สร้างวิดีโอได้สวยแล้วก็แนบเนียนอีกด้วยค่ะทำให้กลายเป็นหนึ่งในแอปยอดนิยมบน App Store แต่ตอนนี้เวอร์ชันแอปในไทยยังไม่รองรับนะคะ